คือ ตีไม่รู้ไงว่าวันนี้ ตีต้องเจอกับใครบ้างนะเพราะฉะนั้นในทุกที่ที่ตีไป ตีจะไปพร้อมกับความปรารถนาดี และจะดีใจมาก ถ้าผลิตภัณฑ์ที่ตีทำช่วยลดบรรเทาปัญหาให้คนที่ได้พบเจอ นี่แหละแค่นี้ตีออกจากบ้านมา ตีคิดอยู่แค่นี้ รายได้หรือว่าสิ่งที่จะได้มา ไม่ได้คาดคิด คิดอย่างเดียวก็คือเราจะออกไปพร้อมกับความปรารถนาดี มันสุขตั้งแต่เริ่มคิด พอมาถึงนี่ได้แชร์ให้แม่ๆเนาะพ่อๆนี่ความสุขไม่ต้องพูดถึง เกินล้น
ล้นใจเลย
ถามว่าความสุขนั้นราคาเท่าไหร่ ประเมินค่าได้ไหม
ไม่ได้
นี่แหละคือสิ่งที่พาตีมาถึงวันนี้ ที่ตีทำปีนี้ตี54ตีอยู่ไม่ถึง100 ปีตายวันไหนไม่รู้ ตอนนั้นสิ่งที่อยากทำก็คือ ช่วยกันร่วมสร้างสังคมให้ดีนะ เพราะตีมีลูกถ้าเราสร้างสังคมที่ดีลูกเราจะอยู่ในสังคมที่ดี ถ้าเราเห็นแก่ตัวเนาะอยากได้เยอะอยากต้องอะไรเราต้องได้ก่อนได้ก่อน มันก็จะแย่เหมือนทุกวันในสังคมนะ ก็เลยฝากไว้แค่นี้แหละแล้วก็ถ้าอยากเจอตีก็แจ้ง ยินดีมีความปรารถนาดีเสมอครับผมขอบคุณมากครับ